ตัว ตัวคิดว่าพัดลมตัวนี้ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเขาจะเปิดให้ดู นี่ ตัวนี้จะมีร้อยระดับ เคยเห็นไหม ดู ดู แรงไหม โคตรแรงอ่ะ บอกเลย สุดๆน่ะ อันนี้ยังไม่สุดนะนี่ นี่ แรงไหม แรงไหม ของแท้อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเขาจะปิดไว้ก่อน ให้ทายว่าราคาเท่าไหร่
พันกว่าบาท
ให้ทายอีกหนึ่งครั้ง ถ้าทายถูกให้หนึ่งร้อย อ่ะ คิดว่าราคาเท่าไหร่
พันเก้าสิบเก้า
ไม่ใช่ ดูดีไซน์มันเหมือนราคาหลักพันใช่ไหม แต่ที่จริงมันก็ราคาหลักพันแหละ เพราะว่าดีไซน์มันเป็นแบบเรียบหรูสวยงามแล้วก็พกพาสะดวก แต่ใน TikTok เขาจัดโปรให้สำหรับลูกค้านะ ที่กดทันนะ เฉพาะคนที่เห็นคลิปนี้เขาจัดให้ในราคา สี่หกเก้า คุ้มไหม นี่เขาสั่งมาให้ตัวเลยนี่ แล้วเขาก็มารีวิวเลย เขาเห็นมันใช้งานดีอ่ะ มันโคตรแรงเลยลองใช้ดู ปรับ มันปรับได้ร้อยระดับตัวนี้อ่ะ
อ่ะ
อ่า ลองปรับดู นี่มันจะมีตัวเลข ลองกดให้ดูหน่อย อ่า ยี่สิบ อ่า ปรับขึ้นไปอีก ปรับขึ้นไป อ่า อันนี้ผมเริ่มปิวนะ ยังไม่ถึงร้อยนะ อ่า ลองเอาระดับร้อยดูดิ นี่ อันนี้แค่ห้าสิบใช่ไหม อ่า ปรับขึ้นไป คลิก คลิก กดคลิก คลิก อ่ะ เออ เพื่อเร่ง เออ เนี่ย เนี่ย เห็นไหม แรง นึกว่าไดร์เป่าผมอ่ะ แล้วมันคุ้มด้วยนะ มันแถมอันนี้ให้ด้วย สายคล้อง แล้วดูกล่องเขา นี่ กล่องโคตรหรูอ่ะ ดู ตัวนี้นะครับ จากราคาหลักพันนะ TikTok เขาจัดโปรให้เหลือราคาหลักร้อย สี่หกเก้า เท่านั้น สำหรับท่านที่เห็นคลิปนี้เท่านั้น เดี๋ยวผมขึ้นตะกร้าเหลืองไว้ให้ที่ด้านล่างซ้ายคลิปนี้ สนใจจิ้มได้เลยครับผม ของแท้แน่นอน นี่ แรงดีไม่มีตก